ก็มาเจออากาศร้อนที่แบบระอุขนาดนี้เนาะประเด็นที่น่าห่วงคือผิวสวยๆของเรามันคงจะแย่ สวัสดีครับก็พบกับหมอกันขยันเล่านะครับกับวันนี้ ที่อากาศค่อนข้างร้อนมากๆในเมืองไทยเนื่องจากว่ามีปรากฏการณ์บางอย่างนะครับเกิดขึ้นบนพระอาทิตย์ก็ส่งผลบังเอิญเป๊ะเลยให้ประเทศไทยและอินเดียร้อนแรงสุดขีดหลังจากเราผ่าน PM 2.5 มาก็มาเจออากาศร้อนที่แบบระอุขนาดนี้เนาะประเด็นที่น่าห่วงคือผิวสวยๆของเรามันคงจะแย่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพออากาศร้อนมากแสงแดดมันแรงมากนะครับก็จะมีผลทำให้เราเกิด2เรื่องขึ้นได้เยอะก็คือ1หน้าจะมันมากก็จะมีผลทำให้สิวขึ้นง่ายนะคะบางคนก็อาจจะแพ้เหงื่อตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้อะไรอ่ะต้องแต่งหน้าบ่อยเนาะเพราะว่ามันเยิ้มนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือจะมีอายุมากขึ้นได้เร็วเพราะว่าแสงแดดที่แรงมากเนี่ยก็จะมี UV ที่เยอะมากการที่ UV มันแรงเนี่ยก็จะทำให้ผิวแก่ก่อนวัยอันควรนะครับก็วันนี้ก็จะมาแนะนำว่าในหน้าร้อนเนี้ยก็คือต้องหา cleansing ที่ดีๆล้างหน้านะคะแล้วก็ควรล้างหน้าเช้าเย็นนะครับแล้วก็ควรจะใช้ cleansing ที่ค่อนข้างดีเนื่องจากหน้ามันมากเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการดูแลเริ่มต้นตั้งแต่การล้างหน้านะครับก็คือต้องใช้ cleansing oil ที่ล้างความมันได้หมดนะคะแล้วก็ต้องล้างเครื่องสำอางได้ดีนะคะโดยมากถ้าจะดีเนี่ยมักจะต้องเป็น oil ผสมนิดๆแล้วก็ต้องมีมอยเจอไรเซอร์ใน cleansing นั้นๆด้วยเพราะจะทำให้เวลาที่ล้างหน้าและหน้าไม่แห้งจนเกินไปนะครับ oil เนี่ยมันจะล้างลงไปถึงรูขุมขนที่บริเวณลึกๆได้ดีมากแล้วก็ถ้าล้างสะอาดเกินไปและหน้าแห้งเนี่ยก็จะทำให้หน้าระคายเคืองง่ายฉะนั้นเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ยจึงต้องสัมผัสใบหน้าหลังล้างหน้าเราจะรู้สึกว่าหน้ายังดูชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ดูลื่นๆนิดๆนะคะก็จะเป็นตัว cleansing ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจำเป็นที่จะต้องบำรุงหน้าเพราะว่าหน้าที่มันมากเนี่ยต้องเลือกครีมที่ไม่ก่อเกิดความมันบนใบหน้าแต่ว่าถ้าเราไม่ทาเลยหน้ามันก็จะขาดความชุ่มชื้นนะคะก็เป็นผลให้มันมันได้เหมือนกันแล้วก็การทาครีมที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นก็ทำให้หน้าเนี่ยไม่มันเกินไปได้แล้วก็เกิดการเลือกครีมเนี่ยมีความสำคัญสุดๆเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าถ้าเกิดครีมเนี่ยก่อเกิดความมันบนใบหน้าก็จะง่ายต่อการเกิดสิวเพราะมันจะอุดตันง่ายเมื่ออุดตันง่ายก็แพ้ง่ายด้วยเหมือนกันเพราะเป็นสิวเม็ดหนึ่งก็ก่อให้เกิดการระคายเคืองรอบๆบางคนก็นำสู่การแพ้หรือบางคนก็ทำไปสู่การเห่อของสิวนะคะอันที่3เลยสำคัญก็คือที่บอกว่าร้อนและมีแสงแดดเนี่ยก็ต้องทาครีมกันแดดครีมกันแดดที่ดีก็ควร SPF 50 PA 3 บวกแล้วก็เวลาทาเนี่ยก็ต้องทาให้ได้ถึง2ข้อนิ้วนะคะต่อครึ่งหน้ามันจะทำให้หน้าเนี่ยได้ความหนาของครีมที่ดีแล้วมันก็จะกันแสงได้ถึงแล้วก็สำคัญเลยว่า SPF ถ้าเกิดว่า SPF มันน้อยเกินไปเนี่ยและที่เราโดนแสงแดดหรือว่าระยะเวลาที่เราทาแล้วต้องทาครีมกันแดดซ้ำเนี่ยจะสูงเพราะว่าพอ SPF ต่ำเนี่ยมันก็ทำให้ตัวระยะเวลาในการกันแดดเนี่ยลดลงนะคะทีนี้ก็มาถึงทางเลือกที่ 4 ที่ช่วยได้ก็คือการทานอาหารเสริมกันแดดมันก็จะดีตรงที่ว่าพอเรากินไปก่อนตอนเช้าแล้วต้องกินอีกทีนึงประมาณสักช่วงบ่ายโมงก็จะช่วยกันแดดได้ทั้งวันก็จะช่วยทำให้แบบ สาวๆบางคนที่ไม่อยากทาครีมกันแดดตอนบ่ายแต่งหน้าใหม่อะไรเงี้ยทริคอย่างอื่นที่จะมีเช่นหน้าร้อนอย่างนี้ต้องถือร่มนะคะผู้ชายก็ต้องถือเพราะไม่งั้นเราก็จะเป็นกระบนใบหน้าได้ง่ายเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะพวกกระเนี่ยเกิดได้ทั้งตัวเลยบางคนแบบที่แขนก็มีก็ควรที่จะทาครีมกันแดดให้ถึงตัวด้วยนะคะแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับก็จะช่วยได้มากแว่นกันแดดใครมีสวยๆหลายๆอันพกเลยวันนี้อยากจะแบบม่านไหนนะคะก็พกออกแดดก็ต้องใส่ตัวแว่นกันแดดช่วยมีหมวกด้วยก็จะดีนะหมวกแบบมี UV กัน UV ได้ก็ยิ่งดีก็จะเท่ากับเรากันถึง3ชั้นนะคะก็วันนี้ก็ขอจบการดูแลผิวแบบง่ายๆสไตล์หมอกันในฤดูร้อนอย่างนี้ที่ร้อนแรงมากพบกันใหม่ครั้งต่อไปกับหมอกันขยันเล่าก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะก็กดกระดิ่งติ๊งๆสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล